พอกับพี่กับน้องมือนี้ดีใจหลาย นะคะ โอละนอ แล้วพุทธรัต แล้วพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง ละสีเอ่ยสีสีอริยเมตไตยัง คุณเอ่ยคุณคุณแก้วสามประการละคุณเอ่ยคุณคุณศีลคุณทานคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์จงมาปกมาบัง จงมากังมาเลียมหมอลำ ไว้ โอละนอ พระคุณ เอ่ย แม่นว่านอนายข้าขอนบนอบนิ้วคุณพระบาทบาทาคุณครูบาอาจารย์ที่ลำเลียนเสียนเก่าให้เสด็จมาเข้าดวงใจแจ้งสว่างให้กระจากระจางเวลาลำแลบอนโตข้าให้อ่อนแขนอย่าได้มีบอนแขนระบทบาททางก่อนคุณอาจารย์ที่สั่งสอนให้ลำแง่งมากำผู้ขาลำวันนี้ให้เสียงดีอย่ามีลาเด้อเข้ามาแห้งห่าวเสียงของกระบอปานเอาให้โลกสะท้านดินเดืองเมืองคนละยาให้เจ้านักขาก่อนละบอนถามหรือแก่แปรในถ้ำสลับสอนให้ไว้ป่านมาแลล้ำใส่แค้นลูกสอนให้เสียงห่าวมวนหูตีก่อนสดขอให้ไว้ป่านมาก่อนธรรมดาไว้เป็นไฟไม่ป่าปัญญาไหลลังหลิวเสมอรอหลดยนไว้พอป่านไอ้พ้นเดินลวงมาหาคุณบิดามารดาให้หลวงมานุนคำคุณพระธรรมนำเจ้าขอให้มาอยู่ซอยอำนวยพรสี่แจงแสดงลำของแขวยักษ์ขาข้างอย่าวางทางอย่าได้เขินขาดทางบทบาททางก่อนให้คนฟังลืมนอนละนางฟังจนแจงอย่าได้มีทางแห่งเด็กมาแห่งมวลมีสำนวนเรียบร้อยเวลาฟอนอ่อนแขนคนอยู่ใต้ขอบฟ้าโลกลุ่มจักรวาลขอให้มาบันดาลและสอยแง่งมากำขอให้นำมาสีทางก่อนที่สอนสั่งปัญญาไหลลังเข่าสมองขาอย่าหลงขอให้องค์แก่นแก้วรัตนะทั้งสามขอให้นำมาสู่ซอยปองปูนปองให้มาคล้องตัวขาปัญญาไว้ไหลลื่นคือจังน้ำขาดตอนต้นทางระหว่างสั้นแม่นลำเยาวลำสันให้เลี้ยวไว้ใส่สองตามที่เลี้ยนสับแล้วให้สมแม่งทุกประการ เดี๋ยวนี้มันฟังเด้อเจ้าอีพ่อผัวดอกจันคือเดี๋ยวนี้เพิ่นว่าโลกมันหันศาสนานั้นสวยศาสนาอันอวยอย่าไปเสือหัวมันเพิ่นว่าโลกมันหันศาสนานั้นเที่ยงศาสนายังเที่ยง ยังดีคำสอนพระโมนียังขาวสะอาดศาสนาพระบาทสี่พันแปดหมื่นนับแต่มือสิลื่นสูงขึ้นแต่พื้เว้นแต่ผู้บ่ถือเศร้าหมองของห่างพวกลัทธิต่างๆเหยียบย่ำทำลายศาสนาเลยกายจำศีลเลยเงียงคนเฮาถือบ่เทียงคือเก่าข้าวหลังจังว่าศาสนาคำสอนเพิ่นบอกมันบ่สวยเป็นดอกยังใสซองคือดาวเดี๋ยวนี้ตกถึงข้าวหูกลหูแลนศาสนาคือแกนดองยอดแนวดีคนเฮากลายเป็นผีเป็นพงเป็นเป่าศาสนาพระเจ้าทิมปล่อยว่างเสยศาสนาบ่เคยสิสูญสิเสื่อมพระวินัยยังเอี่ยมพระสูตรยังดีคนเฮาเฮ็ดบ่ดีละเมิดมนแม่นบ่ลูกบ่ฟังความพ่อเมียน่ะเก่งเกินผัวฟื้นนั่นเก่งกลัวผัวจวนนั่นแก่กลัวพระผู้เฒ่าพากันละเหตุบานของเมืองพากันอ่างแต่เสียงละทำโตโอกวดแนวโตบ่ได้สวดถือกองของศีลมิได้พากันกินได้ขายปอบคนประพฤติบ่สอบหีดปองของทำเบิ่งแต่ผู้ไปจำละรับศีลนำพระกะยังไลยังละกะยังไลยังละบ่ได้พ่อวันรับมานำกันป่าหน้าเพิ่นบอก มาหอดเพื่อนผัดจับไก่จอกจอกละมาต้มมาแกงกินอิ่มแล้วจนว่ามีแห้งหัวพุ่งยาวยาวเลยบ่โอบ่เอาคำว่าป่านาพระเพิ่นว่าสุราของเมาควรเบนบัดมาเห็นวงเหล่ากลางทางเลยแวมาแต่วัดแท้แท้บ่ท่านใดหอดเฮือนเขาพันยกให้ซ้ำกงหนึ่งหรือสองกินเข้าไปหูพันสั้นสองลองใส่สองสามกงพุทธองค์ทรงห้ามศีลสุราเลยขาดอุบาทคนสู้มือถือใดกะบ่ดนมันบ่คือแต่ต้นหีดเก่าข้าวหลังตั้งแต่องค์พุทโธยังศาสนาข้าวกีภิกษุภิกษุณีนั้นอรหันยังอยู่สัพพันอยู่นอกแก้วถือมันบ่เห็นตอง อ่ะยกแหลกแหกหมายมันไหวอ่อย่อคู่กันเนาะตอนนี้กามา ไว้พรให้พี่ให้น้องคุณพ่อบุญยืนเด้อให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อพ่อเด้อคุณแม่คือกันทางเจ้าภาพสู่คู่สุคนมางานบุญกุศลครั้งนี้ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญบุญรักษาเทวดาคอยคุ้มครองเงินทองไหลนองนองมาบ่ขาดสายเด้อแม่เด้อ นี่ล่ะเพิ่นว่าเฮ็ดหยังบ่คือเฮ็ดบุญเนาะแม่เนาะคุณอีหยังกะบ่ทอคุณพ่อคุณแม่แกอีหยังกะบ่ทอแกคุณแกศาสตร์ขาดอีหยังกะบ่ทอขาดศีลขาดธรรมน้ำอีหยังกะบ่ทอน้ำข้องพระเจ้าเขาอีหยังกะบ่ทอเขาสู่ปรินิพพาน โอ้ย น้อ เกิดมาแล้วให้ทำแต่ความดีเด้อแม่เด้อเกิดมาแล้วให้ทำแต่ความดีจังสิมีความสุขต่อไปภายหน้าให้พากันทำสร้างกินทานไว้ แน่นอ เฮาเกิดมาแม่นมีหยังมาแน่มีแต่โตลอนจอนนอนได้แต่กายยามเฮาตายไปแล้วก็คือดังเดียวกันบ่ได้หยังไปน้ำดังเดียวกันนั้น ให้เจ้าทำดีไว้ ยามเฮาบ่ทันตายให้ทำบุญไว้ แน่ มีหน่อยหลายแลทำเถื่อนิดเถื่อหน่อยพอได้แบ่งทานเป็นงานหยังก็ได้ผ่าป่ากองกฐินได้ยินเสียงโฆษณา ให้แบ่งทานกันบ้างมีสตังแบ่งให้ยาสิแพงขี่ตานียอดตู้นั่นตู้นี่เถื่อละนิดละหน่อยพอได้ซอยกัน ผู้พันรวยว่านั้นเพิ่นได้ทำบุญไว้แนวใดก็หลายอย่างเพิ่นทำบุญก่อสร้างมาแล้วแต่ใด บ่อึดกินอึดใส่เงินทองของใจเพิ่นจังสุขใจ เพิ่นทำบุญก่อสร้างจังพาได้มั่งมีเกิดชาตินี้จังมีแต่ความสุขสุขทั้งกายสุขทั้งใจบ่มีทั้งหอนสนุกนอนเตียงแก้วแวววาวข่าวพองบ่มีมองบนเศร้า ว่าโตเจ้า จังพองใส สัทธาเอ้ย โอ้ยนอโอ้ยนอ โอ้ยละนา ละมาบัดนี้ขออวยพรให้เจ้าจงมีแต่ความสุขเด้อแม่เด้อเด้อพ่อเด้ออันตรายภัยทุกข์ก็อย่ามีมาไกล อันว่าซุ่มเจ็บไข้ หวัดไอ อย่ามาพา ปราศจากโลคา พยาธิยาไก กายข้างให้ห่างคิงมีความสุขยอดยิ่งให้มีอยู่มีกินมีทรัพย์สินเนืองนองให้มีคนย่อยองให้มีเงินทองล้านฝากธนาคารจนแน่นอ่าง กินเงินดอกอยู่ข้างกะบ่หมดนะบ่สิ้น ว่าจนเท่า สัวนิรันดร์สุคนเด้อ ไปนอเด้อ นอเดนา ละนา พี่น้องที่เดินทางมาจากชัยภูมินมเด้อให้อยู่ดีแห้งความเจ็บอย่าได้ความไข่อย่ามี แม้นต้องการสิ่งใด ให้สมปราน จงแคล้วคลาดโพยภัยให้ หลีกหนี ให้สุขสมชมชื่นรื่นฤดี ชั่วชีวีอย่าพบพาน มารผจญ ให้เจ้าภาพสุขสมหวังทั้งเครือญาติ สิ่งที่คาดคิดไว้ให้ได้ผล เทวดาฟ้าดินช่วย บัน ดล ให้สุขสมผลบุญ หนุนนำพา มนต์ฤดีมาลำลองเอาเสียงลำเป็นกองทานพระลาท่านให้ได้เพิ่ม เกิดชาติใดให้ได้รวมกองบุญเจ้า คู่สุคน ศรัทธา เอ้ยโอ้ยนอโอ้ยนอโอ้ยลันนา